สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ลักษณะของคนที่เกิดธาตุดินเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมไม่ยอมใคร ยอมใครไม่เป็นเนาะเป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้นำแต่เขาเป็นคนใจเย็นนะ แต่ว่าถ้าได้โมโหแล้วเนี่ยเขาจะลงได้ยากเนาะเขาเป็นคนอารมณ์ศิลปินเหมือนกันนะมีความมั่นคงสูงในเรื่องของการทำงาน คิดจะทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะ ทำแบบ ทำให้สำเร็จเนี่ยเออมีความตั้งใจเป็นความแบบ พึ่งพาตนเองได้ อืมเป็นคนที่เก็บความรู้สึกไม่เก่งไม่ชอบทำอะไรที่มันอึดอัด ไม่ชอบทำอะไรที่มันค้างคาใจคิดอะไรเขาก็จะพูดออกมาเลยเป็นลักษณะของดินนะเนาะ อึดอึดอดทนสู้ เนาะ เออ เขาเป็นคนที่ พึ่งพาตนเองได้นะคะ ใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในน้ำพักน้ำแรงของตนเองในการหาเงิน แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะคะคนที่เกิดธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะทีนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดธาตุดินในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะการงานการเงินความรักโชคลาภมีอะไรที่พี่ไพ่อยากบอกนะคะก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับขวัญและกำลังใจการกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราเรา ขึ้น ไอ ดี เอาไว้ ไอ ดี ไลน์ เอาไว้ให้แล้วนะคะรายละเอียดค่าครูอยู่ใต้คลิปนะคะ มา ธาตุดินมังกรกันพฤษภ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมนี้ การงานการเงินความรักโชคลาภ ว้าว The Empress ราชินีคุณเป็น คนที่ มีความเป็นแม่สูงเนาะ The Empress เขาเป็นลักษณะของคนที่เกิดเอ่อเขาคนเขาเรียกว่าอะไร คนที่ อบอุ่นใจดีลักษณะของความเป็นแม่ชอบช่วยเหลือคนอื่นคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอ เนาะเป็นคนที่ อัธยาศัยดี ใครที่ เขาเรียกว่าอะไรทำงานประจำมีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกินดีอยู่ดีอยู่บนกองเงินกองทองนี่เป็นราชินีเนาะใครอยากคิดมีลูกมีบุตรช่วงนี้นอนหลับพักผ่อนเยอะๆคุณจะได้มี ดีมากเลยอะ The Empress ราชินีขึ้นมาถึงก็เป็นราชินีเลยมีกินมีใช้เงินทองอู้ฟู่เหลือเฟือมาก สุขภาพแข็งแรงเงินดีงานดีความรักดีนะคะ มาดูกันต่อคนเกิดธาตุดินมังกรกันพฤษภ สิ่งใดเรื่องใดที่พี่ไพ่อยากบอกคุณอีกนะคะ เราต้องขอขอบคุณนะคะ คนที่ช่วยเข้ามาดูคลิปนะคะ ก็รบกวนอย่าเพิ่งข้ามโฆษณานะ ดูโฆษณาให้เราหน่อยนะคะ มาดูกันต่อ อืม เงิน เงินมาจากน้ำพักน้ำแรง มาจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอของคุณ เงินมาจากงาน คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร มีความรู้ความสามารถ มีความรู้เฉพาะทางเฉพาะด้าน ใครก็ทำแทนคุณไม่ได้ เงินมันก็เลยมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่พึ่งพาตนเองได้นะคะ เขาอยากให้ช่วงนี้คุณอยากอยากให้คุณแบบลงมือทำงานอย่างสม่ำเสมอ และมันจะเกิดเป็นเม็ดเงินอย่าง อย่างมากนะคะ แปดเหรียญมันเยอะนะ มันเยอะนะสำหรับ ไพ่นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภมีสิ่งใดที่พี่ไพ่อยากบอกคนธาตุดินอีกคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เป็นอย่างไรอีกนะคะ ว้าว The Star คุณกำลังจะโด่งดังมีชื่อเสียง งานราบรื่นไหลลื่นไปได้ด้วยดี หรือใครที่ขอพรอะไรไว้ ใครใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่ในช่วงนี้ขอพรอะไรไว้ สิ่งที่คุณขอกำลังจะสำเร็จผล เร็วๆนี้นะคะ The Star เขาเป็นลักษณะของ อืม การขอพร การอธิษฐาน การขอพรด้วยนะคะ คุณจะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับ YouTube ยูทูบเบอร์ ทำงานเกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะคะ งานไหลลื่นราบรื่นเรียบร้อยดี ใครที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ เขาอยากให้คุณกรวดน้ำลงดินด้วย เนาะ ดูกันต่อนะคะ อืม Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะหญิงเก่ง หญิงเก่ง หญิงแกร่ง เด็ดเดี่ยว เฉียบขาด ตัดสินใจทำอะไรแล้วเขาจะลงมือทำ อย่างชัดเจน เป็นลักษณะคนที่ เอ่อ แยกกันอยู่กับสามีหรือเป็นม่ายเนาะ เป็นคนที่พึ่งพาตนเองได้ เนาะ เป็นคนที่ไม่พึ่งใคร ฉัน ฉันเก่ง ฉันแกร่ง ฉันอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะ คนเกิดธาตุดิน มังกรกันพฤษภมีสิ่งใดเรื่องใดที่พี่ไพ่อยากบอกอีกคะ ช่วงเดือนมีนาคมนี้ อืม The Judgment The Judgment เขาเป็นลักษณะของ เอ่อ เขาเรียกว่า กฎแห่งกรรมเนาะ Judgment เป็นลักษณะของทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สิ่งที่คุณเคยทำบุญ ทำกุศลอะไรมาเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้รับทราบ เขากำลังจะปลดปล่อยชีวิตของคุณให้พลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น มันเหมือนว่าก่อนหน้านี้คุณเจอเจอกับปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่ตอนนี้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะ คนโสดมีเกณฑ์กำลังจะได้พบรัก รักแรกพบรักเขาเป็นแบบเหมือนรักจากอดีตชาติก็ได้เนาะ พบแล้วถูกใจอ่ะอืม อืม Five of Pentacles เหมือนคุณกังวลอยู่เนาะกังวลในเรื่องของเงินกลัวเงินไม่พอใช้มันเหมือนแบบเงินมันมีอยู่นะ เนี่ยอันเนี้ยในบ้านเนี้ยเขาสื่อถึงว่าเงินมันอยู่ในเนี้ยแต่คุณอะเอาเงินออกมาใช้ไม่ได้ในตอนนี้มันอาจจะเป็นเงินทุนเงินก้อนเงินสะสมเงิน อะไรเงินฝากประจำอะไรแบบเนี้ย คุณก็เลยแบบ คิด คิดกังวลถึงเรื่องเงินอยู่ในช่วงนี้อะนะคะแต่จริงๆแล้วคุณมีเงินนะเนี่ยคุณมีเงินนะ คุณเป็น The Empress เลยนะ คุณเป็นราชินีอยู่บนกองเงินกองทองมีกินมีใช้นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นความกังวลที่อยู่ในใจก็ได้หรือกำลังคิดหาลู่ทางในเรื่องของการหาเงินอยู่ก็ได้ในช่วงนี้นะคะ The Moon คิดเยอะจริงๆด้วยอ่ะคิดเยอะคิดมากคิด มันเป็นลักษณะของความคิดที่อยู่ ในจิตใต้สำนึกของตัวคุณเองอ่ะ เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่อ่ะอืมคิดเรื่องงานคิดเรื่องเงิน เนาะหรือคุณเองอาจจะใช้ความคิดในช่วงเวลากลางคืนทำงานศิลปะของคุณในช่วงเวลากลางคืนหรือมีความคิดมีจินตนาการโดดเด่นโลดแล่นในช่วงกลางคืนทำงานกลางคืนได้ดีงานที่เกี่ยวกับ งาน ศิลปินอะไรต่างๆนักร้องนักแสดงอะไรที่ทำงานเกี่ยวกับช่วงเวลากลางคืนน่ะก็อาจจะทำได้ดีหรืออาจจะเป็นในลักษณะถ้าเป็นสายมูเนาะช่วงนี้อยากให้คุณ ไหว้เจ้าที่ ไหว้เจ้าที่ที่บ้านที่ทำงานบอกกล่าวท่านเนาะ อืม ทำบุญให้ท่านหน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะเนาะ ทำบุญแล้วกรวดน้ำลงดินด้วยนะ ดูกันต่อ อืม King of Wands King of Wands เป็นลักษณะของ คนที่ มองการไกลมุ่งมั่นตั้งใจทำงานและทำออกมาสำเร็จ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบเจอกับชาวต่างชาติต่างประเทศ งานที่คุณลงมือทำเนี่ยคุณเป็นคน โดดเด่นชัดเจน friendly น่ารัก ทำงานเป็นระเบียบเป็นขั้นตอน และคุณจะทำงานนั้นๆสำเร็จนะคะงานสำเร็จแน่นอนนะเป็นแบบราชาถือไม้เลยอะ งานสำเร็จมีบางใครบางคนอาจจะมีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ ไปดูงานไปศึกษาต่อมันเหมือนแบบคุณเป็นคนที่มองออกไปในโลกกว้างอ่ะเออมองออกไปไกลบางคนไปมองไปไกลถึงต่างประเทศเนาะ อยากไปทำงานอยากไป อยากไปทำงานต่างประเทศอยากไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆต่างประเทศเนาะ ก็ได้หรือใครรอคู่อยู่คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบกับชาวต่างชาติต่างประเทศในช่วงนี้นะ อืม ห้าดาบ <laughs> มาทั้งห้าเหรียญมาทั้งห้าดาบ ช่วงนี้ ห้าดาบมันหมายถึงอุปสรรคปัญหา และความคิดเนาะ อืมคุณอาจจะเจอเจอกับปัญหาที่ต้องให้แก้ไขแต่ว่าเนี่ย คุณเป็น Queen of Swords ทุกปัญหาที่เจอเจอที่เข้ามาในช่วงนี้คุณจะสามารถแก้ไขมันไปได้แต่ว่าไอ้เรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ให้ดูให้ดีในในอย่างในภาพเนี้ยคนอื่นเขาทิ้งดาบหมดแล้วแต่คุณถือดาบเอาไว้ คุณ ชนะอยู่แล้วล่ะในการตัดสินใจแก้ปัญหา ในครั้งเนี้ยคุณตัดสินใจแก้ปัญหาใดๆก็แล้วแต่ให้คุณคิดถึงอนาคตคิดถึงคนรอบข้างด้วยก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะเพราะว่า ในลักษณะของไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่ถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวเนาะก็ต้องระวังนะคะ ดูกันต่อนะ โอ้ใบนี้พลิกออกมาเก้าเหรียญ Nine of Pentacles คุณมีเงิน มีเงินเยอะมีเงินมากนี่มาแปดเหรียญแล้วก็มาเก้าเหรียญมาจากความตั้งใจทำงานมาจากการลงมือทำของคุณเกิดเป็นเม็ดเงินมันจะนำพาซึ่งความสุขความสบายความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้อยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยว อยากทำอะไรที่หรูหรานั่งกินนอนกินเนี่ยคุณจะได้เนาะ งานที่เกี่ยวกับเกษตรพืชพันธุ์ต้นไม้ ทำแล้วได้เงินดีนะคะ เนาะเหมือนแบบชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันมีอยู่แล้วแล้วมันมีทุกคนในชีวิตในการดำรงชีวิตในแต่ละวันเพียงแต่ว่าเขาออกมาบอกมาเตือนหรือว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะใช้เงินเยอะก็ได้เนี่ยเนี่ย ออกมาบอกมาเตือนว่าอย่าใช้เงินเยอะอย่าสุรุ่ยสุร่ายมันจะทำให้คุณแบบขาดแคลนติดขัดในเรื่องของการเงินในช่วงสิ้นเดือนก็ได้ช่วงระหว่างกลางเดือนมีนาคมนี้ก็ระวังเนอะในเรื่องของการใช้เงินในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคก็อย่างที่เราบอกอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาใช้สติใช้สมาธิเยอะๆแล้วคุณจะชนะทุกอย่างนะคะไพ่สรุปไพ่เริ่มต้นคุณตัวตนของคุณก็ดีสรุปสุดท้ายปิดจบของคุณก็ยังมีเงินอีกมีเงินมากมีเงินเยอะมาจากการลงมือทำงานของคุณ คุณเป็นคนแกร่งเป็นคนเก่งเป็นคนที่พึ่งพาตนเองได้อยู่แล้วไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่พึ่งพาตนเองได้ด้วยนะเป็นลักษณะของคนที่อยู่คนเดียวก็ได้ไม่มีใครฉันก็อยู่ได้มีคู่ก็ดีหรือไม่มีคู่ฉันก็ นั่งอยู่บนกองเงินกองทองของฉันคนเดียวก็ได้เนอะคุณมีความสุขดีเนี่ยลักษณะของคนที่มีมีความสุข อยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากดื่มอยากไปไหนฉันก็ไปเนี่ยเป็นลักษณะของ Nine of Pentacles นะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะคนเกิดธาตุดินมังกรกันพฤษภขอให้รับไว้แต่พลังงานดีๆอันไหนที่ดูแล้วคลุมเครือติดค้างคาใจก็ถือว่าพี่ไพ่ออกมาบอกออกมาเตือนนะคะใครไม่อยากรับพลังงานไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องรับไปรับไปแต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆความร่ำรวย ราชินีการมีเงิน การโด่งดังมีชื่อเสียงนะชีวิตพลิกพื้นพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เขาเหมือนเป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรให้อภัยให้ปลดล็อกให้คุณแล้วอะ เนาะ ถ้าใครเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยคุณสวดมนต์ทำบุญนั่งสมาธิกรวดน้ำด้วยให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขารออยู่ นะคะวันนี้อ่านให้เพียงเท่านี้แล้วก็ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้แม่หมอนะคะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะใครสนใจอ่านไพ่ดูดวงติดตามได้ติดต่อได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ